มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงรู้เพื่อรวย ช่วงที่สามารถทำให้ท่านผู้ชมรวยได้ วันนี้จะเสนอวิธีการแปรรูปเนื้อสุกรเพื่อเพิ่มมูลค่าครับ และเมนูเด็ดในวันนี้นะครับก็คือไส้กรอกย่างรสชาติเปรี้ยวๆอร่อยๆครับ
ไส้กรอกเปรี้ยวที่จะนำมาสาธิตให้ชมกันในวันนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 สูตร แต่ละสูตรจะใช้ส่วนผสมเดียวกันทั้งหมด แต่ใช้ในสัดส่วนที่ต่างกันครับ จึงทำให้รสชาติที่ออกมาค่อนข้างจะแตกต่างกันเล็กน้อย เรามาชมวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกก็ให้นำเนื้อหมูทั้งหมด ทั้งส่วนของเนื้อสันนอก เนื้อสันใน เนื้อที่ขา เศษเนื้อ นำมาสับหรือบด 1-2 ครั้งจนละเอียด จากนั้นก็นำมาผสมกับมันหมูบดและหนังหมูที่หั่นเป็นเส้นเล็กๆ ยาวประมาณ 1-1.5 นิ้ว หลังจากนั้นเราก็นำมาผสมกับเครื่องปรุง อันได้แก่กระเทียมสับบดละเอียด เกลือป่น น้ำตาลทราย พริกไทย กระเทียมดองหั่นฝอย น้ำกระเทียมดอง ซอสถั่วเหลือง คลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะครับ จนเป็นเนื้อเดียว จากนั้นเราก็ใส่ข้าวสุกลงไปผสมเป็นอย่างสุดท้ายครับ คราวนี้ก็มาถึงกรรมวิธีบรรจุไส้กันแล้วล่ะครับ การบรรจุไส้เนี่ยเราอาจจะใช้เครื่องบรรจุหรือบรรจุด้วยมือธรรมดาก็ได้นะครับ โดยเราจะบรรจุให้เต็มลำไส้หมูที่เตรียมไว้ แล้วค่อยมัดเป็นท่อนๆขนาดพอเหมาะพอคำนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำไปผึ่งลมในห้องที่มีอุณหภูมิปกติ และสะอาดปราศจากแมลงวัน ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันเพื่อให้เกิดรสเปรี้ยว แล้วจึงนำมาทอดหรือย่างทานได้เลย แต่ถ้าจะเก็บไว้ให้ได้นานขึ้นนะครับ ก็เก็บไว้ในตู้เย็น โดยจะเก็บไว้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์ วันนี้นอกจากเราจะสาธิตกรรมวิธีในการทำไส้กรอกเปรี้ยวแล้วนะครับ เรายังมีวิธีการสาธิตการทำแหนมหมูด้วยล่ะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเรียกว่าแหนมสด แหนมหมูย่าง หรือหมูส้มครับ ทั้งนี้เพราะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆปนอยู่กับรสชาติของหมูครับ วิธีการทำนั้น เราก็จะเริ่มจากการเลือกเนื้อหมูที่มีสีแดงเข้ม อาจจะเป็นเนื้อหมูที่ผ่านการแช่เย็นมาแล้ว หรือเป็นเนื้อหมูที่เหลือจากการประกอบอาหารอื่นก็ได้ครับ ให้นำเนื้อหมูทั้งหมดมาหั่น แล้วนำไปสับหรือบดให้ละเอียด จากนั้นก็นำไปผสมกับมันหมูที่สับไว้แล้ว และหนังหมูต้มที่หั่นเป็นชิ้นบางๆ ประมาณ 1-1.5 นิ้วครับ เมื่อคลุกเคล้าจนเข้ากันแล้ว ก็ให้เติมเครื่องปรุงอื่นลงไป ได้แก่กระเทียมตำละเอียด เกลือป่น ผงเพล็ก ผงแอคคอร์ด น้ำตาลทราย ซึ่งถ้าหากมีเครื่องผสม ก็จะทำให้เราผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้อย่างดีครับ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้ว เราก็จะเติมข้าวสุกเย็นที่ร่วนเป็นเม็ดๆลงไป ไม่ควรจะใช้ข้าวสุกที่ร้อนอยู่นะครับ เพราะข้าวสุกร้อนจะเกาะตัวกันเป็นก้อน ทำให้ส่วนผสมไม่กระจายตัวครับ คลุกเคล้าต่อไปประมาณ 5 นาทีเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนบรรจุ ให้เรานำส่วนผสมทั้งหมดที่ได้มาบรรจุใส่ถุงพลาสติก หรือห่อใบตอง แต่ก่อนนั้นเราจะต้องไล่อากาศออกให้หมดก่อน แล้วมัดให้แน่นครับ ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ 3 วัน เมื่อหมูส้มหรือแหนมสดนี้เริ่มเปรี้ยวนะครับ ก็สามารถรับประทานได้ โดยการนำไปย่างหรือทอดครับ และนี่ก็เป็นอาหารอย่างไทยๆที่คุณหรือใครๆก็สามารถทำได้ครับ
เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ค่ายยุวเกษตรกรที่นำเสนอนั้นจัดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ส่วนผู้โชคดีก็มีรายชื่อดังนี้ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าเราสามารถลดการแตกหักของข้าวเปลือกได้โดยวิธีใดก.การนึ่ง ข.การแช่แข็ง รีบโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามด่วนเลยนะคะ ผู้โชคดี 5 ท่านจากการโทรศัพท์ และอีก1ท่านจากไปรษณียบัตรจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ
สนับสนุนของที่ระลึกโดย บริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระหลากหลายที่ได้ชมกันไปในวันนี้ ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะอยากให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใด มีข้อติชม หรือต้องการเอกสารนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่รายการของเราตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้ ทางรายการก็จะรีบค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านถึงบ้านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับเราจะพบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์ 6 โมงเช้าทางททบ 5 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวิต นนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีและเกษตรทุกคน เขียวขจีและเกษตรทุกคน